โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอ
เอ้ยมา เกนคลิปพูดอีกแล้ว วันนี้ด้วยความที่ว่าเพิ่งสั่งหนังสือบทสรุปเกมไปถ้าใครทันนะแบบสมัยก่อนเนี่ยเวลาแบบว่าช่วงก่อนยุคที่จะเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าหนังสือบทสรุปเกมเว้ยซึ่งไอ้หนังสือบทสรุปเกมเนี่ยเมื่อก่อนมั้งเราซื้อเยอะเราซื้อเยอะไหมก็ประมาณหนึ่งแล้วกันเราซื้อแบบมี God of War มี Lego มีแบบพวกนู่นนี่นั่นพวกเกมแบทแมนเนี่ยพวกเนี้ยวันนี้เราสั่งมาอีกประมาณสองเล่มแป๊บนึงอยู่ตรงนี้ อ่า ทำการแกะเลยเนาะด้วยความที่ว่ามันหนังสือบางเล่มมันหายากก็บางเล่มก็เก่าซึ่งนะมันเป็นมันเป็นเกมอะไรเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ เล่มแรก นี่เล่มแรกนะอันนี้เห็นลางๆเดี๋ยวแกะออกมาให้ดู นี่นะอันนี้อีกเล่มนึง เล่มที่สองเรามาแกะเล่มเล่มนี้ก่อนเลยเนาะในเมื่อมันอยู่ในมือเราแล้ว เฮ้ย ที่ปกเหรอเอออะไรวะอ๋ออ๋อมีปกหนังสือให้ด้วยเออเออเออเยี่ยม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 เออชอบชอบชอบ กูตัดตรงนั้นวะดีนะกูไม่ได้ตัดอีสัตว์ โอเคอันนี้ปกหนังสือแล้วอันนี้ก็ตัวหนังสือขอดูตัวหนังสือก่อนโอ้ ไม่เก่านะดูดีนะดูดีเลย เป็นหนังสืออันนี้เป็นเกม Persona ภาคที่สี่นะเป็นเวอร์ชันเก่าของเครื่อง พี เอส สอง ตอนนี้มันมีภาค Persona โฟร์ Golden ใน Steam แล้วก็ไปหาเล่นได้ครับเป็นเกมที่หนึ่งในแฟรนไชส์ที่ของโคตรดีนะ ชีตเฮ้ยเฮ้ยเขาใส่ปกมาให้แล้วเฮ้ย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 อ๋อเขาใส่ปกมาให้แล้วเออจริงดินี่คือปกหนังสือใช่ไหมโหใช่ใช่เขาใส่ปกหนังสือมาแล้ว Persona สี่ เล่มแรกนะ เล่มที่สองเออพอดีเลยเออเหมือนรู้อะว่าเออเรามีสองเล่มมันก็มีอันนี้ให้อีกอันหนึ่งเออเออเออเจ๋งดีว่ะ ถือว่าคุณทำการบ้านมาได้ดีนะ อืมส่งมาแล้วกัน อันนี้ยังอยู่ในซีลอยู่เลยเป็น Persona ภาคสามเป็นเวอร์ชัน Portable หรือว่าเวอร์ชันลง พี เอส พี เนาะซึ่งจริงๆ Persona สามเนี่ยมันมีประมาณสามเวอร์ชันหลักๆนะมี Persona สาม ปกติมี Persona สาม Festival ภาค Face ที่เป็นภาคที่แบบว่าเหมือนแบบเพิ่มเนื้อเรื่องหลังจากจบเกมไปแล้วเนาะซึ่งมันอยู่ในเครื่อง Play สอง สมัยนั้นนะแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่แบบบางระบบอาจจะยังไม่แบบยังไม่โอเคมากเช่นแบบพวกระบบในการควบคุมตัวละครในปาร์ตี้แบบอะไรเงี้ยเขาเลยทำภาค Persona สาม Portable มาลง พี เอส พี แต่ว่าอันนี้เราสามารถควบคุมพวกแบบตัวละครในตัวละครเพื่อนเราในเกมได้นู่นนี่นั่นนะแต่ว่ามันติดปัญหาที่ว่าพวกฉากต่างๆพวกแบบในเวลาเราเล่นในเกมแบบเวลาเดินไปสถานที่ต่างๆเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่แบบมันคือมันสวยน้อยกว่ารายละเอียดมันน้อยกว่าแหละแต่ว่าพวกแบบเรื่อง dialogue เรื่องอะไรพวกนี้ยังเหมือนเดิมนะแต่ว่ามันจะแบบพวก ทรี ดี พวก ทรี ดี โมเดลพวกนี้จะมีแค่แบบตอนลง dungeon อะไรอย่างเดียวเนาะ จริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะเป็น Persona ไฟว์ อะแต่ว่าอันนั้นมันเอ่อของเจ้าเป็นแฟนคลับทำเนาะไม่อันนี้เรียกว่าแฟนคลับทำอันนี้เป็นของค่ายเป็น ยู เค Group นะแล้วก็มีของใช่ U เอ้ยคล้ายๆกันเป็นเอ่อของ Insight มันจะมีสองมันไม่มีไม่กี่ค่ายตอนสมัยนั้นเราก็จำไม่ค่อยได้ละแต่ว่าเป็นค่ายที่ทำพวกหนังสือบทสรุปเกมแบบเออพวกนี้แหละโห Like new อ่ะเหมือนแบบ แกะกล่องแกะใหม่เลยเชี่ย Persona สาม Portable นะตอนนี้ก็ใส่ปกหนังสืออันนี้เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองเล่ม Persona สี่ กับ Persona สาม ก็ วันนี้ก็น่าจะได้รูปเป็นพวกหนังสือพวกนี้แหละโอเคไปถ่ายรูปเลย
A few moments later.
โอเค ตอนนี้ก็ไปถ่ายรูปมาเสร็จละนี่ โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย เออนี่ไง ก็เป็นหนังสือ Persona สาม กับสี่เนาะจริงๆขาดอีกอันหนึ่งภาคห้าแหละมันมีขาดภาคห้าแล้วก็จริงๆอยากได้หนังสือของภาค Festival ภาคสาม Fest อ่ะอันนี้อยากได้มากถ้าใครมีก็ ติดต่อมาได้นะโอเคก็เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เนาะโอเคไปละ
ต่อกันเฉย
ซ้อม
เข้ามาไหมคะ อ่ะค่ะเอาเลยเอาเลย
ยังไม่ได้เข้า
น้อง
ประตูเปิดผ่านมาได้ยิน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
แม่งซักว่ะพี่ พี่ช่วยบิ้วผมหน่อยดิด่าผมแรงๆเลยก็ได้
ถ้าโอเคคนบอกถ่ายคือพี่จุ๊มนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่จุ๊มมาเป็นคนนี้
โอเค
เชิญพี่จุ๊บอยู่หลังกล้องได้เลยครับ
แสดงว่านี่เป็น มันเกี่ยวแผนสายตาป่ะหรือว่าเป็น จบมุมนี้ใช่มุมจากมุมที่ไทเกอร์ได้มุมนี้เนาะ
อ๋อพี่ไทเกอร์จะนอนแบบเตียง
อ๋ออยู่
อันนี้เป็นมุมอารับรับ
รับตอนน้องเข้ามา
โอเคไทเกอร์จะอ๋อตอนแรกนึกว่าไทเกอร์อยู่ที่
Sound speed กล้อง
Speed
กล้อง
Speed
นักแสดง พร้อมแล้วเล่นเลยนะ ทั้งหมด action
ถ้าไม่โดนด่าจะเล่นไม่ได้อะค่ะ
เข้ามาได้ไงครับ
ยังไม่ได้เข้า ประตูเปิดผ่านมาได้ยินค่ะ
ครับ
บีทของทำทำบีทไปแล้วใช่ไหม ของน้องอะไรนะทีละอัน เอ่อทีเนี้ยที่ moment ที่แบบ เราจำสิ่งที่ ที่เขาเล่นอยู่ตอนนั้นนะในฉากก่อนหน้านั้นเออแล้วแบบเรารู้สึกแบบเราจะมีความ judgmental เขาว่า ทำไมเนี้ยคือมีสายตาแบบ อะไรนะแล้วไม่แน่ใจว่าเข้าไปแล้วมันจะจะทำให้เขาสะดุดอะไรหรือเปล่าเราต้อง เราก็ค่อยมาแล้วแบบ แล้วพอจังหวะที่เราจะกอดกันได้อะก็เราต้องแบบ pay attention ว่าแม่งไร้สาระจริงๆนะเนี่ย แล้วมันถึงมี beat นั้นถึงจะกอดได้
ถูกไหมโอเค ขอแจ้งเงื่อนไขหน่อยครับ ตอนนี้เดี๋ยวน้องนักแสดงผู้หญิงต้องกลับแล้ว
โอเค
ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะถ่ายแค่ตัวพี่ไทเกอร์คนเดียว
ได้
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บน้องผู้หญิงพรุ่งนี้
โอเค
จัดไป
นะถ้างั้นเดี๋ยวผมบอกตัว blocking ของไทเกอร์ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เก่ง
ก็คือ
ถ่าย continue น้อง
เดินไปเดินมาเงี้ยเดินไปแล้วแบบอะไรประโยคว่าไงวะ ประโยคแรกเข้ามา เออคือใครบอกผมให้พี่จุ๊บนะครับขอบคุณนะขอบคุณนะ
ผม
ใช่ไหมเองนะ
แล้วก็เป็นธรรมชาติ
อ่าถูกถูกครับถ้าตรง
ตัวนี้ นะฮะ ก็คือพ่อพ่อจะยืนที่เหมือนเดิมแล้วนี่มาแล้วหลังจากนั้นกล้องกล้องจะตามคราวนี้เป็น อยากหาวิธีเฉพาะทางของแบบเวลาพวกนี้โตขึ้นเขาจะมีวิธีอะไร แต่ทีเนี้ยเอา part ที่มาจอยกับทางทีมอ่ามอกรุงเทพเนาะเออคือ part dad set นะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูว่าตัวรายละเอียดแต่ละอันเพราะเมื่อวานที่คุยกับอากาเนะเออค่อนข้างจะละเอียดแล้วเนาะมัน
เป็นคนญี่ปุ่นแล้ว
เราจะแล้วพี่จะวิธีวิธีแบบถ่ายแบบละเอียดก็คือพี่
มันดี
เหมือนแม่เป็นอัดอั้นอ่ะเด็กอัดอั้นของผมผู้วิ่งแก
เออ
ใช่
ใช่ใช่ใช่กู ไม่เหนื่อย
มันมีอย่างนี้กับ อย่างเงี้ย
คือกูยังรู้เลยอะ
แบบนั้นจะดีกว่า จะได้เห็นทั้งคู่แบบ
เขามีหายทุเรศมากเลยเลยเนี่ย
position ใกล้กัน
ก็ต้องบอกน้องหวาน
แต่ว่าช่วงที่จังหวะหยิบน้ำต้องมีจังหวะหน่วงให้ผมนิดนึง
อ่าใช่
มันจะหมุนมาไม่ทัน
อ่าได้
ตอนเข้ามาเห็นสายใช่ปะ เห็นอะไรนะ
สายข้างล่าง
ไม่เห็นสายข้างล่าง
พูดมันผ่าน moment นั้นไปแล้วอะ
เข้าที่แหละ
ขอดูรูป อันนี้มันออก
นายกำลังขอ
อันนี้ต้องรอ
รอเดี๋ยวรอ เล่นได้แค่นี้เหรอ
นอนนานไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องสะบัด
ก็คือตอนนี้ดังนั้นโอเอสเลเซอร์ไปสิบองศาด้านนี้นะครับก็คืออะไรนะครับ
มุมนี้โอเคไหมครับ
อ๋อมุม
ที่ผมตั้งกล้องนี้ลองมาเช็คดูก่อนก็ได้
ประมาณควรจะอยู่ประมาณนี้ครับ
แล้วก็ยิงไปทางนี้เหรอ
ยิงไปทางคือเพราะว่าอันนี้ต้องเผื่อไว้รับเขาคุยกับแม่ด้วยเออถ้าคุยกับแม่ก็มีนะถ้ามาถ้าอยู่ยิงนี้ก็ได้ครับ
ถ้ามันยิงสลับ
ได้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 ไม่บังเสาโอเคครับ
ถ้าถ้าเป็น
พี่บอกว่าพี่รู้ว่านายตั้งใจ
อ๋อโอเคพี่รู้ว่านายตั้งใจเออแต่บางทีไอ้ method acting ก็ไม่จำเป็นก็ได้นะ
ดังนั้นตอนนี้ไปนี้ก่อน
ถ้ามัน work ก็ปล่อยเขาลองดูก็ได้
แล้วก็อันนี้คือ set โอ เอส แล้วก็จนถึงประโยคเซตที่สองเซตที่สองแล้วประโยคที่เปลี่ยนมุม
มันไกลอยากได้ขาบูม
นายจำตอนที่นายเล่นสปอร์ตครั้งแรกที่พี่ได้ไหมเราเล่นแบบนั้นก็ได้
มันคอคอจะตันหรือเปล่าแบบ
ไม่ไม่ไงดีพี
คอคอไทพี่ไทเกอร์ตันปะ
ตัน
ไม่งั้น
ตรงปก
คอปกมันบานออก
ยังไงนะดีพี
ปกเสื้อบานออกใช่ใช่ว่าเขาไม่ติดกระดุมแล้วปกเลยแต่กลัวอย่างเดียวคือถ่ายถ่ายอยู่แล้วแดดนะมันเข้มขึ้นมาเจ๊งเลยนะ
อืม
ระเบิด
ในบทก็มี
เวลา
อยากเล่นไหนก็บอกเขาไปเถอะ
น่ารักกว่านี้อีกยังไงนี่ตกลงอยากให้เขาเล่น
อันนี้ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้วอันที่สอง
เธออยากให้เขาเล่นยังไงก็บอกเขาไปสิ
spoil spoil
กลับนะ
อ๋ออ๋ออันที่สองอันที่สองคือจากนี้มา
นัดสี่โมงมาหนึ่งทุ่ม
แล้วตั้งแต่
โกรธ
โกรธจำได้ว่า
ไม่นะตอนนั้นเนี่ยอ๋อไม่ได้หรอวะ
เมื่อกี้ได้
เป็นไงวะ
เสียงชัดกว่า
อยู่ด้านบนไงด้านบน
แดง
แอร์เสียงข้างบนปุ๊บมันเข้าแอร์มากกว่าเออ
ตรงไหน
ดีนะไอตัวนี้แม่งปรับ
ไม่
พุ่งแค่ตรงนี้
พูดตอนบทที่ขอแต่
ต้องเป็นตรงไหน
เดี๋ยวขอแจ้งตรงนี้
ใช่ครับ
ต้องมีไฟสีแดง
ใช่ครับต้องช่วยมีไฟสีแดงด้วย
ถ้าคุณสร้าง
ไฟสีแดงจากเข้าที่หน้าของถ้าถ้าไฟแดงมันน่าจะมาจากพยาน
ผมไม่ได้ออกเลยบอก
มีอันแรกพูดแล้วก็
หรือว่าเริ่มเริ่มตั้งแต่แรก
แล้วก็ขอขอเล่นเลยขอไป
จากไป
อีกนิดนึงนี่กูจะเป็นช่องแกะกล่องแล้วนั่นจริงๆเนี่ยด้วยความที่ว่าไอ้อะไรนะเหมือนแบบอยากสานฝันเพื่อนไงก็เลยแบบว่าทำการลงทุนซื้อ body กล้องให้เพื่อนสองตัวเป็นเป็นกล้องฟิล์มนะมีกล่องนี้ กับกล่องนี้ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยดีกว่าด้วยความที่ว่าอันนี้เพิ่งเรียนเสร็จก็เลยก็เลยแบบของมันมาแต่เมื่อวานก็แต่เมื่อวานไปทำงานมาถ้าเดี๋ยวตัดลงในคลิปน่าจะแบบวันก่อนนะเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดพวกนั้นนะออกไปทำงานข้างนอกมาก็เดี๋ยวมาแกะเลย แล้วเมื่อวานตอนกลับมาก็ติก็ปิดแล้วแบบโหผ่านปิดแป๊บเดียวเอง ก็เลยแบบโอเคก็เลยเพิ่งได้ของเมื่อเช้าแล้วยังไม่ได้แกะเช็คอันนี้แบบเราช่วยเพื่อนตามแบบพวก body บางตัวที่แบบราคาโอเคโอเคคนนี้ไงน่าจะเป็นอันนี้ไม่มั่นใจว่ะอันนี้น่าจะ อันนี้ เอฟ แปดสิบ โอเค เอฟ แปดสิบ ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดู อันนี้กล่องแรกเดี๋ยวขอเช็คอันนี้ก่อนแล้วกันนะกล่องใหญ่เปิดอย่างนี้เปิดได้ นี่แพ็คหลายชั้นแบบ ถามจริงแพ็คญี่ปุ่นปะเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาว่าจะแพ็คแบบโหแน่นในแน่นน่ะแน่นแบบแน่นเลยอ่ะคือแบบกลัวกล้องกลัวกล้องพังนะแบบว่าการกระแทกแบบกันแล้วกันอีกกันแล้วกันอีกทั้งที่จริงๆแล้วราคา body ไอ้ที่เราซื้อมาเนี่ยไม่ได้แพงขนาดนั้นนะแต่ว่าถือว่าเจ้านี้ ใส่ใจในการขนส่งขนขนส่งของดีเหมือนกันนะอ่าอันนี้เป็นอ่าอีกตัวหนึ่งตอนนี้ก็จะมีสองตัวที่ต้องแกะมาดูกัน หลายชั้นจัดเนี่ยชั้นที่สองอ่ะยังแกะไม่เสร็จเลยเนี่ย โอ้แต่ตัวนี้หนักอยู่มินอนตันเอ้ย เผลอหลุดชื่อมาแล้วเอ่อเป็นกล้องฟิล์ม ที่กล้อง เอส แอล อาร์ นะที่ค่อนข้างที่จะน้ำหนักเยอะใช้ได้เลยแหละตัวเนี้ย อันนี้จะเป็นตัวแรก เป็นมินอนต้า เอส แอล เอส อาร์ ที Super เนาะแต่ว่าต้องทำความสะอาดนิดหน่อยเดี๋ยวไปจัดการหลังไมค์ได้เดี๋ยวขอเช็ค นี่ปรับ speed อะไรอยู่เนี่ย ชัตเตอร์เสีย คืออันนี้กระจกไม่ย้อนกลับมาเดี๋ยวขอขัดกล้องแบบ
One eternity later.
โอเคนะครับการเข้าไปสวดมาแล้วนะว่าไอตัวนี้ กระจกน่าจะพังต้องเปลี่ยนใหม่ราคาประมาณเกือบ สองพัน บาทซึ่งช่างมันอันนี้เราแบบว่าเราหาให้เพื่อนไงซึ่งเดี๋ยวซื้อตัวใหม่ให้แล้วก็เอาไอตัวเนี้ยมันบอกว่าเออเดี๋ยวเอาไอตัวหลักนั้นไปแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวเอาตัวเนี้ย มันเป็น spare ก็ได้แต่ว่าคิดราคาแค่ไอตัวตัวหลักพอแล้วก็อันนี้เดี๋ยวไปหาถ่านรองมาก่อนเดี๋ยวกลับมาเป็น Nikon เอฟ แปดสิบ นะซึ่งไอตัวนี้ดูแลมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าตัวเฮียนั่นอีกแต่ก็อย่างว่าแหละอันนี้มันยังไงอ่ะมันเป็นกล้องมือไกลถามว่าซ่อมไหมซ่อมได้แต่ว่าราคามันเท่าจะเกือบได้กล้องใหม่ก็นั่นแหละมันนานาจิตตังนะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเดี๋ยวไปหาถ่านรองไอ้นี่ก่อนโอเค ก็ไปลองมาเรียบร้อยแล้ว ก็ไอไอเฮียเนี่ยพังช่างมัน ไม่ได้พังเดี๋ยวใช้คำว่าเอ่อไม่ได้ตามสเปคที่ต้องการก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถือว่าเป็น spare แต่ไอนี่ครับ ใช้ได้ครับ เป็นกล้อง Nikon เอฟ แปดสิบ ใส่ถ่านเรียบร้อย โอเค ลอง on ดูเนาะ speed หนึ่งพันนะ โอเค มีไฟตรงนี้ด้วย ถ้าแบบมันไฟมัน เออเนี่ย แล้วก็มีเปิดแฟลชได้ แฟลชหัวกล้องเนาะ แต่ว่ามันติดไอ้พวกนี้ได้ละ โอเค ใช้ได้นะ ถือว่าทำงานแต่ระบบนะครับ ก็ถือว่าโอเค ประเด็นคือมันไม่ได้แถมไอ้นี่ให้ไง ไอ้ตัวฝาปิด body ก็ตามที่เห็นเนาะ อันนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็ปกติไอ้ตัวนี้มันจะราคาอยู่ที่ประมาณพันไม่สองพันกว่าบาท แค่ body อย่างเดียวนะ แบบสภาพดีๆเลยนะ แต่นี่คือแบบสภาพโอเค ใช้ได้ทุกใช้งานได้ทุกระบบ ถึงในตรงนี้มันจะมีแบบเขาเรียกว่ามีคราบวงคราบกาวนี่ แต่ว่ามันก็เอาไปทำความสะอาดแบบนี้ได้แหละ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าอันนี้ไม่มีเลนส์ Nikon รองไง อันนี้ของซื้อมาให้เพื่อนเนาะ ก็เดี๋ยวเพื่อนมันใช้ Nikon Nikon นะคนนี้แล้วก็ น่าจะเป็นของขวัญที่ดีนะครับผม เป็น Nikon เอฟ แปดสิบ นะ ก็เดี๋ยวถ้าจะเป็นยังไงก็เป็นในวันนี้ก็ไปถ่ายรูปกัน เจ็บแค้นที่หายตัวเฮียเนี่ย โอเค ไปไปถ่ายรูปกันดีกว่า อุ้ยลืมไปเลยว่า ยังไม่ได้ อ่าเรียกว่าไงวะ เปลี่ยนขึ้นอะไรเลยนะ ใส่ตลับฟิล์มใหม่เลย เมื่อวันก่อนถ่ายไปครบสิบแล้วไง ก็ โบเบ๋ก็เดี๋ยวไปเอา มาใส่ไปมึงนี่นะ ยังไม่ได้แกะเลย ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย อันใหม่อ่ะไหนว่านี่ไง ไปแบบไวๆเลยเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ายังไงเดี๋ยวเราใส่มาเยอะแล้วเนาะ ปกติจะเป็นคลิปแบบไม่ได้พูด แต่ว่า โอเค นี่ใส่ให้ตรงนะ ใส่ตรงสีเหลือง ชึบ ให้มันคายดัสอะไรออกมานะ โอเค ไปจริงอะไปถ่ายรูปกัน จะโฟกัสหรือเปล่าไม่รู้นะ อันเนี้ย รอ develop นะครับ โอเค ก็เรียบร้อย ถ่ายเสร็จเรียบร้อยก็ develop เสร็จแล้ว นี่นะ ที่ต้องเปิดแฟลชบ่อยๆ ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าไอตอนถ่ายไอชุดตรวจสวอปอันนั้นนะแม่งลืมเปิดแฟลชไง ก็เลยมีอาการคนติดแฟลช นั่นแหละ ก็ เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงก็เจอพรุ่งนี้ ไป โอเค มา ด้วยความที่ว่าวันนี้เป็นวันเรียกว่าวันสิ้นเดือนแล้วกันเนาะแล้วก็เงินออกและเป็นวัน วันคล้ายวันเกิดของผมเองอะนะ ก็ เลยถือโอกาสสั่งอะไรที่แบบปกติเราจะกินพวกแบบข้าวกล่องหรือแบบอะไรพวกนั้นที่แบบไม่ได้อะไรมากอะเนาะเราก็เลยแบบสั่งร้านที่แบบอะไรดูดีขึ้นมานิดนึงนะ เป็นร้านชื่อ a m b e Steak นะ ปกติไม่กินสเต็กบ่อยไหมก็ปกติถ้าวันที่เป็นวันเกิดก็จะไปกิน เค เอฟ ซี ไปกินอะไรพวกนี้ตามแบบ ปกติเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าสถานการณ์ก็เออสั่งอะไรพิเศษพิเศษมากินบ้างกัน อันนี้เป็นผักอบชีสซึ่งร้อนมากฟังอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น มันบดหรือมันอบอะไรสักอย่างซึ่งนั่นแหละ นี่ โอ้ อันนี้เป็นข้าวผัด ข้าวผัดเบคอนนะ ข้าวผัดเบคอนข้าวผัดอะไรพวกนี้ แล้วก็มี ช้อนส้อมอยู่แล้วแหละ โอ้ อันนี้ก็เป็นเอ่อเรียกว่าสเต็กกันนะ ซึ่งนั่นแหละก็โอเคพอได้อยู่ นานๆสั่งอะไรแบบนี้มากินบ้างนะ ก็ช้อนพวกนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้นะไอ้พวกไอ้เนี่ย วันนี้กินอะไรที่แบบ แบบเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ น่าจะกินในกล่องเลยแหละจริงๆอ่ะ โอ้ really amazing เดี๋ยวขอคัดกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะได้ไปจัดอะไรตรงนู้น ตอนนี้รอ develop เสร็จนะ แต่ว่าเราถ่ายไปแล้วเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเมื่อกี้มันในนี่ไง ตัวมันบังกล้องก็เลยแบบ เออ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมานั่งกินกัน พลาดอีกแล้วสินะกู โฟกัสให้หน่อยได้ไหมขอร้องอ่ะ โฟกัสสิ เออ จริงๆเปิดแฟลชจริงๆมันเปิดแฟลชเปิดได้นะ แต่ว่านะ เดี๋ยวเที่ยแน่ ขอตัวไปกินก่อน โอเค บาย โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาแก้ตัวจากรอบที่แล้วเนาะ ประมาณวันสองวันที่แล้วที่ เราได้ไอ้เจ้าตัว Minolta เอส อาร์ ที ไอ้นี่มานะ จริงๆไอ้ตอนนั้นที่แบบว่าซื้อให้เพื่อนเพราะว่าเออเป็นถือว่าเป็น present แล้วกันนะ ก็แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันแบบ อย่างที่เห็นน่ะ มันกระจกมีปัญหาก็เลยสั่งใหม่ ด้วยความที่ว่าได้มาราคาโอเค ร้านนี้ซื้อจากร้านที่ค่อนข้างจะมีเครดิตอยู่ใช้ได้เลย เนี่ย อันนี้จะเป็นพัสดุแกะเลย โอเค เปิดมาก็จะเจอ bubble อีกแล้ว มา อ่ะ แต่กลิ่นนี่แม่งไม่ค่อยน่าพิรมเท่าไหร่ นี่นะ เป็น เอส อาร์ ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คระบบแป๊บหนึ่ง อันนี้ speed เออ ใช้ได้วะ ใช้ได้ ชัตเตอร์บีนะ เช็คชัตเตอร์บีแป๊บ สุดยอดว่ะ นี่แหละ นี่คือกล้องเว้ย นี่คือกล้องที่แบบมันควรจะเป็นนึกออกปะ แล้วก็มีสายให้ มีนู่นนี่นั่นให้เนาะ แต่ก่อนที่จะเอาไปให้เพื่อนก็ต้องเอา ไอ้อะไรมาเช็ดๆก่อน แต่ผมว่าได้ละ อันนี้ลองมา compare ทั้งสองตัวเนาะ มันจะต่างกันนิดหน่อย คือ คือ layout โดยรวมอะแทบจะเหมือนกันเลยนะ แต่ว่ามันมีความต่างตรงที่ ตอนนี้เห็นไหม มันจะเป็น hot shoe กับ cold shoe ซึ่ง มันต่างกันยังไง คือ เมื่อก่อนเนี่ยการที่เขาจะเอาแบบเอา flash มา sync หรือแบบอะไรพวกเนี้ยเขาจะต้องเสียบในการเสียบตรงนี้ ในการ sync flash เนาะ มันจะเป็น X sync กับไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นแบบต้องใช้สาย sync สมัยก่อนนะเนาะ เขาเลยแบบเป็น cold shoe เอาไว้แปะไว้เฉยๆ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เคยบางตัวที่สามารถแบบเสียบ hot shoe นี้ปุ๊บแล้วสามารถใช้แฟลชได้เลยอะไรพวกนี้ แต่ก็ยังมีตรงนี้อยู่นะ พวกแบบ sync flash sync อะไรพวกเนี้ย แต่น้องก็มีตัวเทียบ นะ แต่ว่าอันนี้ถามว่าเพื่อนมันใช้เลนส์มินอนต้าไง แล้วก็แบบมันมีความบังเอิญบังเอิญตรงที่ว่าเมื่อไม่นานมานี้มันมีหนังเรื่องมินามาตะเข้ามาเนาะที่จอห์นนี่เดปป์เล่นแล้วเขาถือกล้องตัวนี้ ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่ซื้อก็รีบซื้อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวราคาตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราไปเพื่อนต้องแบบเช็คทำความสะอาดหน่อย แต่ถือว่าค่อนข้างที่จะเชื่อไงดี เหมือนแก้ตาบาปไปตัวเองเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าวันนี้มีคอนเทนต์ในการถ่ายแหละ ก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปถ่ายกัน โอเค อันนี้ไปหยิบขาตั้งกล้องมา ลองดู อันนี้ลองดูนะ ว่า มันจะหายสั่นไหวบ้างหรือเปล่า น่าจะพอช่วยได้บ้างแหละ โอเค อันนี้ก็ develop เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าคือภาพไม่สั่นไหวแล้วนะ แต่ว่ามันก็จะแบบเราไม่ได้เปิดแฟลชไง นี่เราลองดู ก็ แสดงว่ารอบต่อไปก็น่าใช้ขาตั้งกล้องได้ แต่ว่าต้องจัดแสงแล้วก็ ยิงแฟลชเอาดีกว่า โอเค ก็ถือว่า เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะ ก็ถ้าไม่วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เจอพรุ่งนี้ครับ